สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปซื้อธีมนะครับธีมก็คือรูปแบบของเว็บไซต์นะครับแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวธีมเนี่ยสามารถทำเว็บไซต์ออกมาได้มากมายหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ยังไงนะครับหรือว่าเราจะเลือกปรับแต่งยังไงเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็มาที่ www.724theme.com นะครับแล้วก็หาบทความนี้นะครับ นี่นะครับสร้างเว็บ 724 ทีมนะครับหรือถ้าหาไม่เจอนะครับผมแนะนำกดที่เครื่อง รูปแว่นขยายนะครับแล้วก็พิมพ์ไปคำว่า724นะครับแล้วกด search นะครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาแล้วนะครับให้เลือกอันนี้นะครับ เพื่อที่จะคลิกเข้าไปนะครับโอเค สำหรับบทความนี้นะครับก็จะมีลิงก์ในส่วนของการจดโดเมนนะครับกด host มาให้ด้วยนะครับในส่วนของปลั๊กอินอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะทำ list ใส่เข้ามาเพิ่มในนี้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆพิมพ์ไม่ถูกหาไม่เจอนะครับก็จะได้มาดู ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มานี่นะครับเลือกซื้อธีมนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อไปด้วยกันเลยนะครับก็จะจ่าย แล้วก็สอนวิธีดาวน์โหลดนะครับวิธีเอามาใช้งานนะครับได้เลยอันนี้ก็มาซื้อกันนะครับอย่างแรกก็เข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับเรียบร้อยเนาะราคา59เหรียญนะครับก็ใช้คุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า X10 นะครับ X10 ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียส Future Update ธีมโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับธีมนี้เนี่ยทำได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับถ้าเทียบกับเว็บผมแล้วเว็บ724แล้วก็จะดูเว็บเรา ธรรมดาไปเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาสอนวิธีใช้งานนะครับในส่วนของ basic กันนะครับในส่วนของ Advanced เอาไปเปลี่ยนแปลงได้ตามจิตใจต้องการเลยนะครับโอเค ก็ add to cart นะครับง่ายๆเขาก็ถาม add to your cart โอเคไม่ต้อง extend นะครับก็กด go to checkout นะครับได้เลย checkout ก็มีให้เลือกเลยนะครับว่า จะเป็น Visa นะครับ Mastercard หรือว่าจะเป็น PayPal หรือว่าจะเป็นตัว Skrill ผมอ่านถูกไหมเนี่ย ตรงนี้นะครับก็54นะครับโอเคตรงนี้ ที่อยู่โอเคก็ผมเลือกเป็น PayPal นะครับ Check out อ้าวมี Handle Fee บวก2ไหนดูเครดิตที่มีไหม เครดิตก็บวก2เอา PayPal ดีกว่านะครับเพราะว่า <laughs> มันมีตังอยู่แล้วผมจำ PayPal ผมไม่ได้แป๊บนึงนะ PayPal ผมโอเคตัวนี้ คัดลอกนะครับ โอเค check out with PayPal เลยนะครับ61เหรียญ64 6 38ประมาณ 1,800 1,900 นะครับเหมือนที่ เว็บให้ดูคราวที่แล้วนะครับโอเคตรงนี้ PayPal อยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ผมมี PayPal อยู่หลาย Account เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Account เดิมโดนปิดไปนะครับ ก็เลยต้องเปิดใหม่นะครับ นี่เราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค ยอดคงเหลือ PayPal โอเค ก็ดำเนินการต่อนะครับ ชำระทันทีนะครับ วิธีซื้อก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเหมือนเราช้อปปิ้งสินค้าทั่วๆไปนะครับ Payment complete นะครับ Email confirm is ตึ๊ดๆนะครับ เรียบร้อย Welcome นะครับตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ Your order นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จะดาวน์โหลดตรงนี้หรือว่าจะมาดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Account หนึ่งนะครับที่ซื้อเพราะว่าจริงๆแล้วตัว Flatsome Theme เนี่ย เวลาผม ถ้าทำให้ลูกค้านะครับ ผมก็ซื้อ <laughs> อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอีเมลหนึ่ง อันนี้ก็ต้องซื้ออีกนะครับ เพราะว่าเอามาทำเว็บ 724 นะครับ จะสังเกตว่าซื้อไปหลายรอบแล้วนะครับ ที่จริงน่าจะมีซื้อเยอะลดราคาบ้างเนาะ เราก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยครับ ตึ้งๆ ดาวน์โหลดอะไรมั่งล่ะ all file ไปเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะมา เซฟไว้ เดี๋ยวผมมาเปิด zip ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการติดตั้งไปเลยเนาะ ผมดาวน์โหลดมาทุกอันแล้วล่ะ เรียบร้อย all document all อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตรงนี้ก็ปิดไปนะครับ โอเค ตรงนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปนะครับ เรียบร้อย แล้วมาที่เว็บของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Appearance Theme ยังไม่ได้ติดตั้งเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวธีมที่เราซื้อมานะครับ ผมมาทำการแตกไฟล์ไว้ตรงนี้ก่อนเลย ก็จะมีในส่วน License นะครับ มีในส่วน Dummy Data Document Asset นะครับ แล้วก็ Theme File นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เลือก Flatsome ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันเลยเนาะ ผมก็มาที่ ส่วนของ Dashboard นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Add New นะครับ แล้วก็อัปโหลดธีมนะครับ เพราะว่าเรามีธีมแล้ว เราซื้อเรียบร้อย ก็ choose file นะครับ อะไรล่ะเนี่ย เยอะแยะนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นอัดวิดีโอนะในเนี้ย Flatsome นะครับ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ หาชื่อไม่เจอ Flatsome Main โอเค Choose Flatsome นะครับ ไปที่ Desktop นะ โอ้โห Desktop ผมท่าทางจะ ยุ่งมากนะครับ แล้วก็ไปที่ Theme File นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ไม่ต้องเลือกชายตรงนี้นะครับ ก็ Open ไปเลย ก็ Install now นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการติดตั้งให้เรานะครับ เพื่อที่เราจะได้พร้อม ทำเว็บของเราสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็น activate นะครับ โอเคเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าของการ Quick Install นะครับ เราก็บอกว่า let's go activate theme นะครับ เดี๋ยวผม ค่อยไปดูนะครับของผมว่าอะไร เดี๋ยวผมหยุดก่อนนะครับ ลืม copy มานะครับแป๊บ วิธีดาวน์โหลดตัว purchase code นะครับ ก็มี 2 วิธีก็คือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปที่ ในส่วนของ ธีมของเราอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าดาวน์โหลดของเราเนาะผมลืม <laughs> ดีเหมือนกันจะได้ทำให้ดูนะครับ ก็ผมเลือกซื้อธีมอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับ ไม่ต้องซื้อซ้ำแล้วก็ไปในส่วนของตรงนี้นะครับ Account ของเราเนาะแล้วก็ไปเลือกที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับดาวน์โหลดเนี่ยเขาจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ License Certificate นะครับ เราเลือกเป็น text ก็ได้เป็น PDF ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น text นะครับ พอกดปุ๊บเขาก็จะดาวน์โหลดมาให้เราเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะเราไปดูกันนะครับว่าสมมุติว่าเพื่อนๆได้ไอตัว license theme มาแล้วนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ license ไอโค้ดอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องเบลอนิดนึงนะครับ คือตรงนี้นะครับ เนี่ย item purchase code นะครับ ตรงนี้นะครับก็ copy มานะครับ เสร็จแล้วก็ไปแปะของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ install setup นะครับ ก็แปะไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กด activate ไปนะครับ ก็คอยระหว่างเขาทำการ install theme ให้นะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ continue นะครับ ใช้ธีมนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้นะครับ ก็ skip นะครับ plugin นะครับ ตรงนี้ก็มาติดให้อีกนะครับ ก็ continue ไปเลยครับ ให้เขาทำการติดตั้งให้ทำการ install ให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องคอยแป๊บหนึ่ง ก็มีอยู่หลาย ๆ ส่วนนะครับ ใกล้ ๆ จะเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวก็เดี๋ยว ส่วนนี้เพื่อนๆก็ถ้ามีปัญหาสงสัยนะครับ หรือว่างงยังไงนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะผม ตอบได้ผมก็หาคำตอบมาให้นะครับ ตรงนี้มี Ajax Error นะครับเดี๋ยวลองดูตัวอื่นจะเป็นยังไงนะครับ Activate Plugin Success นะครับ แล้วตรง WooCommerce นะครับ WooCommerce ก็เป็นปลั๊กอินที่ใช้ในการเปิดร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีทำให้ดูด้วยนะครับ ว่าในกรณีที่สมมุติว่าเราเปิดร้านค้าเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ให้ลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปซื้อแล้วก็แชร์ข้อความนะครับ คุ้มเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นทีมงานอยู่นะครับ ก็มีปัญหาหรือว่า อยากปรึกษานะครับ ก็ลองถามกันเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าสำหรับธุรกิจประกันภัยรถยนต์เนี่ยผมก็ทำมา สักพักใหญ่ๆประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ถามว่ายอดดีไหมก็ทำอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ได้โฟกัสปีนี้นะครับ จะโฟกัสตัวของประกันรถยนต์เต็มที่นะครับ <laughs> ตัวนี้เขาบอกว่า install demo content นะครับ ผมไม่เอาเลยแหละ ก็ skip นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเองนะครับ ไม่งั้นมันจะเยอะแยะนะครับ ตรงนี้โลโก้กับดีไซน์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนทีหลังนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ตรงนี้สามารถ select ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ใช้ ก็ skip setup นี่ก็ agree นะครับ continue เรียบร้อยแล้วก็ถามว่าจะไป set up ตัว WooCommerce ไหมนะครับ ก็บอกไม่เป็นไรครับ return to WordPress dashboard ได้เลยตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ข้อความขึ้นมาหลายอันนะครับสมมุติว่าอันนี้ก็เคลียร์ไปนะครับ ก็ don't show เนาะไปที่ dashboard อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่ามี WooCommerce มี skip setup ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ dismiss ไปนะครับ install WooCommerce product box กดไปก็ได้นะครับ ก็คอยเขาทำการติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ ความสนุกจะเริ่มใน ผมว่าในคลิปหน้านี่แหละครับ <laughs> อาจจะทำเรียงกันลงไปเลยนะครับ เราจะแนะนำกันตั้งแต่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทำลายลงมาเลยนะครับ แต่ละส่วนเป็นอะไรยังไงนะครับทำส่วนไหนทำยังไงบ้างนะครับ รับรองทำได้แน่นอนนะครับ นะ มาดูกันอ๋อโอเค ตรงนี้ install แล้วเรียบร้อยนะครับ activate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาที่หน้า dashboard อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่หลายอันนะครับ แต่ว่าอันไหนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เนาะเราก็มาที่ Screen Option นะครับ เช่น Quick Draft นะครับ ไม่เอาไม่อยากให้โชว์ก็ ติ๊กตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ WordPress Event and New นะครับ ก็ไม่เอาก็ไม่เอาก็ปิดตรงนี้นะครับ อ๋อกดผิดอันครับนี่ ตรงนี้นะครับในกรณีถ้าสมมุติเราขายสินค้านะครับเขาก็จะขึ้นเป็น stat มาให้เนาะเป็นกราฟมาให้ว่าเราขายได้กี่ออเดอร์ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมี stat มาให้ด้วยนะครับ อยากโอ้ตรงนี้มันโล่งเกินไปก็ลากมาตรงนี้ได้นะครับ ไม่ซีเรียสเนาะโอเคสำหรับในส่วนของการ install ตัว ธีมนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำดูลองซื้อดูนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ